อาจารย์ต้อยนะครับก็ถือว่าเป็น ครูบาอาจารย์คนหนึ่งนะครับที่ ปลุกปั้นนะครับนักดนตรีคนประโคนชัยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวฟังเพลงในอัลบั้มนะครับสักเพลงหนึ่งครับชื่อเพลงว่าฟางทองนะครับ ฟ้า สดใส พริ้วไหวสายลมลอง สีครามเรืองรอง งดงาม หอบน้ำค้างสายลม พรางพรม พฤกษา ทิวเมฆไม้สายธารา ลงตรงกองฟางกลางทุ่ง หอมจารุงกลิ่นพันนา พื้นแผ่นดิน และแผ่นฟ้า อารามสีทอง ทองเอ๋ยเจ้ากองฟางศูนย์กลางที่ปรารถนา คือกองฟางที่มีค่า ชีวิต ฟางทอง ของแผ่นดิน ชโลมลังริน ถิ่นท้องนา ฟ้าเมฆฝน รวงโร ฟางข้าวนะครับ เลี้ยงคนทั้งโลก พื้นแผ่นดินเจ้างดงาม พลูพลังสายลมโชย ละเอียดอ่อนละอองโรยโปรยปลา ฟางทองทุ่งไม่อุ่น หอมละมุน ไม่สิ้นสาย หมอกนำทางละลายพร่างพรมกองฟ้า รวงเอ้ยข้าวรวงงอ อ่อนอ่อนดามเขียว รวงเอ้ยเจ้ารวงเรียว รวงงาม ฟ้า สดใส ปลิวไหวสายลมลง สีครามเรืองโรงงดงาม อารามตา ขอบคุณครับ ชื่อเพลงว่าฟางทองนะครับ เมื่อกี้ก็ชื่อเพลงว่าฟางทองนะครับ ในอัลบั้มของฟางทองนะครับ เดี๋ยวฟังในอัลบั้มอีกสักเพลงหนึ่งชื่อเพลงว่ารูปไม่หล่อนะครับ ในในนี้มีคนรูปไม่หล่อไหม <laughs> มีแต่คนรูปหล่อทั้งนั้นเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวครับเดี๋ยวรอกระเดื่องกลองก่อน ครับก็คุณครูจานอนยังเนาะ น้าตายคุณครูจานอนยัง
นอนแล้ว
ฮะนอนแล้วเหรอ โอ้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวครับ ก็ เดี๋ยวกระเดื่องนะครับตั้งตั้งกระเดื่องแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ